พามาดูเคสฉีดฟิลเลอร์ปากเคสนี้นะคะ เคสนี้นะคะของเดิมเนี่ยมีเนื้อปากที่ค่อนข้างสวยอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าปากแบนแล้วก็ปากเหี่ยวเล็กน้อยนะคะ อยากฉีดปากเพื่อให้ปากดูมี volume มากขึ้น มีมิติมากขึ้น แต่ว่ายังคงความเป็นธรรมชาติไว้อยู่นะคะ เคสนี้นะคะหมอทำกระจับกลางแค่เพียงนิดเดียวนะคะ ไม่เพิ่มความยาวลงด้านล่าง แต่ว่าจะเพิ่มมิติพุ่งไปด้านหน้าแค่เพียงแบบนิดเดียวเท่านั้น ทำขอบปากแล้วก็จะเน้นยกมุมปากนะคะ ส่วนปากล่างก็คือทำเป็น curve ที่เป็นเชอรี่ขึ้นมานิดเดียวนะ ไม่ได้ทำเป็นแบบเชอรี่เยอะหรือว่าทำเป็นทรงมาด้านะคะ เคสนี้นะคะหมอใช้เป็นฟิลเลอร์จากประเทศอิตาลีทั้งหมด 1 cc นะคะ ข้อดีของฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้นะก็คือใช้ฟิลเลอร์แค่เพียงนิดเดียวก็สามารถขึ้นรูปได้สวยมากนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือหลังฉีดเนี่ยไม่บวมเลย เพราะว่าเขาไม่มีสารเชื่อมพันธะโมเลกุลส่วนเกินหรือว่า ฟรี บี ดี ดี อี นะคะ ซึ่งไอสารตรงนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เราเนี่ยมีอาการแพ้ฟิลเลอร์กันนะคะ ก็คือฉีดไปแล้วมีอาการบวมๆยุบๆเป็นๆหายๆในอนาคตนะคะ ฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้ก็คือจะไม่มีเลยนะ เนื่องจากว่าเขากระบวนการผลิตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์มากๆ อันนี้เป็นภาพหลังฉีดเสร็จทันทีนะคะ ปากก็ดูมี volume มากขึ้น มีมิติมากขึ้น โดยที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องของการฉีดปากนะคะ อยากฉีดปากไม่รู้ว่าจะทำทรงไหนดี จะทำไปในทิศทางไหนดีนะคะ ก็มาปรึกษาหมอก่อนได้ที่ Kisssi Clinic นะคะ ทั้งสองสาขาระยองแล้วก็บางแสนค่ะ หรือใครไปฉีดมาแล้วรู้สึกว่ายังสวยไม่พอยังไม่พอใจนะคะ ต้องการที่จะแก้ไขนะ ก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องสลายก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นฟิลเลอร์ที่ใช้ในเคสนี้นะคะ ก็คือฟิลเลอร์จากประเทศอิตาลีเนาะทั้งหมด 1 cc นะคะ ก่อนฉีดทุกครั้งหมอจะเป็นคนแกะกล่องให้ดูนะคะแล้วก็ให้กล่องกลับบ้านด้วยนะ จะได้มั่นใจว่าของแท้แน่นอน